สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายของทริปอีสานของผมนะครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยมากๆเลยนะฮะ ด้วยความที่ลุยมาหลายวันเลย ตอนนี้รู้สึกทั้งเจ็บคอทั้งเหมือนจะเป็นหวัดแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่เช้าหรอกนี่สิบเอ็ดโมงแล้ว ก็ทริปนี้ถึงแม้เหนื่อยนะฮะ แต่ผมได้อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ ได้ทัวร์วิทยุไปทั้งหมด เก้า คลื่น สาม จังหวัด มีคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจร และวันนี้ก็เป็นงานเปิดเอาท์เล็ตที่อุดรนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเหนื่อยครับ ได้ทำตั้งหลายอย่าง ที่สำคัญทริปนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้เริ่มต้นการโพสต์วิดีโอแบบเกือบจะเรียลไทม์เลยนะครับ ให้แฟนๆของผมทุกๆคนได้ดูกันทาง Dome Pakorn Lam ออนไลน์นะครับ หวังว่าคงยังไม่เบื่อกันซะก่อน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวคงต้องลุกแล้วอะครับ เพราะว่าต้องไปรายการวิทยุก่อนด้วย รายการ Home on Air ตอนคันหัวรายการ Home on Air ครับ ตอน เอ่อ บ่ายโมงฮะ เหลือสองชั่วโมงเองข้าวยังไม่กินเลย เดี๋ยวผมต้องอาบน้ำ แล้วก็ไปรายการวิทยุ โอเค เดี๋ยวผมมาถ่ายดูใหม่ครับ สวัสดีครับ